สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันอีก EP หนึ่ง EP นี้ผมจะมาให้ความรู้กันเหมือนเดิมเนาะ EP วิธีการเนาะวิธีการในการจะทำให้รถไฟฟ้าหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าก็ดีครับผม ทำให้การออกตัวเนี่ย smooth เนาะ smooth เพราะมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่า รถของผมเนี่ยมันออกตัวไม่ smooth เลยออกตัวแล้วมันพุ่งพุ่งตลอดหลังจากที่เราได้ทำการ เปลี่ยนกล่องเนาะเปลี่ยนกล่อง อัปเกรดระบบนี่เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนกล่องเวลาออกตัวแล้วมันกระชาก ออกตัวไม่ smooth เหมือนรถมอไซค์น้ำมันนั่นเองมันมีวิธี2วิธีการในการแก้อาการออกตัวให้ smooth เนาะหนึ่งวิธีแรกคือ โดยการเปลี่ยนคันเร่งนะผมคันเร่งของตัวสกูตเตอร์ตัวนี้เนาะปกติแล้วคันเร่งที่มากับมันเนี่ย มันก็สามารถที่จะบิดและออกตัวได้เลยเนาะแต่วิธีแก้คือเราเปลี่ยนคันเร่งที่แบบมีปิดเกียร์เองมีสมา ที่กล่องที่เปลี่ยนแล้วเป็นเกียร์เป็นสวิตช์โหมดในการออกตัวนั่นเองเป็น3 speed คือ speed ตัวนั้นคือมี 1 2 3 นั่นเอง ตัวนั้นแหละครับจะทำให้การออกตัวเนี่ย smooth มากกว่าเดิมสามารถเลือกการออกตัวได้จะเอาเกียร์1เนี่ยมันก็จะออกตัวแบบช้าเกียร์2นี่จะออกตัวแบบกลางๆและ3 speed ที่3คือ speed ที่สูงเนี่ยมันจะออกตัวได้เร็วดังนั้นถ้า คนไหนที่ต้องการ จะแก้ปัญหาเรื่องการออกตัวได้ออกตัวแบบ smooth โดยใช้ เปลี่ยนคันเร่งเนาะคันเร่งที่เป็นแบบปรับโหมดเลือก speed ได้แต่เราก็ต้องดูที่กล่องด้วยนะว่ามันรองรับกับตัวคันเร่งที่เราจะมาต่อนั้นหรือเปล่านะผมวิธีที่1เนาะและอีกอย่างหนึ่งคันเร่งแบบที่2คือแบบมีกลไกแบบมีกลไกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าวิธีการแก้อาการ ของรถไฟฟ้าเนี่ยในการออกตัวที่มันกระชากแรงเกินไปเนี่ยมันไม่ smooth เหมือนรถน้ำมันเนี่ยมันทำยังไงโดยใช้ คันเร่งแบบกลไกแบบในรูปนะครับผมสามารถหาซื้อได้นะผมตรงนี้ต่อผ่านก่อนจะเอาสายเนี่ยไปเข้ากับตัวกล่องมันจะมีกลไกในการชะลอในการส่งตัว คันเร่งเนี่ยไปยังกล่องไม่ให้มันเร็วเกินไปดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเนาะสำหรับใช้ แก้อาการการออกตัวที่พุ่งเกินไปไม่ smooth เหมือนรถน้ำมันนั่นเอง2นะผมวิธี2ที่เราจะแก้ได้ ครับผม การเปลี่ยนกล่องนะผมการเปลี่ยนกล่องนะครับผม ผมจะให้ดูแล้วกัน การเปลี่ยนกล่องบางรุ่นอาจจะบางคนอาจจะเปลี่ยนแบบเป็น sine wave ที่สามารถเป็นรุ่นที่จูนได้เนาะจูนได้ ตรงนี้เราก็ สามารถเข้าไปจูนปรับจูนในการออกตัวได้ในโหมดต่างๆที่ดูในฟังก์ชันในการจูนนั่นเองว่าเราจะออกให้ออกตัวแบบไหนออกตัวแบบ smooth ไม่ smooth เนาะเราสามารถตั้งได้จากกล่องเลยโดยใช้โปรแกรมในการจูนนั่นเองวิธีที่2คนไหนที่อัปเกรดหรือ ในระบบที่เป็นกล่องแบบ sine wave ตัวนี้ก็สามารถที่จะจูนได้นะครับตรง นะครับ แต่กล่องที่จูนไม่ได้ก็ลองใช้วิธีที่ 1 ดูนะครับผมมันก็จะแก้ปัญหาให้ท่านระดับหนึ่งเนาะในการออกตัวที่ smooth ขึ้นเนาะเพราะว่า ตัว เจ้าสกูตเตอร์ในทุกวันเนี่ยสกูตเตอร์หรือรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีคันเร่งแบบนี้มันไม่มีโหมดในการใช้ในการออกตัวนั่นเองมันก็จะบิดปุ๊บมันออกเลยนั้นนำ2วิธีนี้ไปใช้กับการแก้ปัญหาในการใช้รถไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้นะครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจของผมด้วยนะครับ